ข่าวแรกวันนี้นะครับไปดูกิจกรรมขององคมนตรีครับตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดแพร่ครับ ที่โรงเรียนสรอยเสรีวิทยาอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโดยมีนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้การต้อนรับพร้อมรับฟังการบรรยายผลการดำเนินงานและแนวทางการพัฒนาการศึกษาในโรงเรียน
โรงเรียนสรอยเสรีวิทยามีนักเรียน 268 คน บุคลากรครู 26 คน ใช้แผน 5 กลยุทธ์หลักในการพัฒนาการศึกษา พัฒนาครู ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนาคุณลักษณะนักเรียน พัฒนาทักษะชีวิตและอาชีพ และบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ โดยได้เสนอขอรับการสนับสนุนคอมพิวเตอร์ และเครื่องดนตรีวงโยธวาทิต ทดแทนที่เก่าชำรุด ขอครูสอนวิชาเฉพาะ เช่น วิชาภาษาจีน ญี่ปุ่น และเกษตรกรรม ปรับปรุงสนามฟุตบอล ระบบไฟฟ้า และติดตั้งกล้องวงจรปิด และรถ 6 ล้อสำหรับการเดินทางไปแข่งขันต่างๆ โอกาสนี้ค่ะ องคมนตรีเยี่ยมชมห้องเรียน และพบปะพูดคุยกับนักเรียน สอนให้มีความซื่อสัตย์ อดทน ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจเล่าเรียนศึกษา รู้รักสามัคคี เพื่อเติบโตไปเป็นบุคลากรในการพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไปค่ะ
ขณะที่ในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปที่โรงเรียนบ้านวังเลียงอำเภอลองจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษารับฟังปัญหาการขาดแคลนบุคลากรขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนเช่นคอมพิวเตอร์โทรทัศน์ปัญหาไฟฟ้าดับบ่อยห้องปฏิบัติการชำรุดรถรับส่งนักเรียนชำรุดและเสนอให้มีการสร้างกำแพงกั้นน้ำป้องกันเหตุอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมด้วยนั่นเองครับ